สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นวันเสาร์เช้านะคะ พี่หน่งก็พาเพื่อนๆมาดูงานแฟร์นะคะ เป็นงานแฟร์ที่ Water On Thames นะคะ ก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ มีผลิตภัณฑ์ที่เขาทำกันในชุมชนนะคะ อย่างน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ไข่ออร์แกนิกนะคะ ขนมนะคะ อาหารนะคะ พายต่างๆนะคะ เค้กต่างๆนะคะ มีทั้งงานศิลปะด้วยนะคะ แล้วก็มีงาน paint ด้วยนะคะ มีงานดอกไม้ด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นฝีมือของคนในชุมชนนะคะ เพื่อช่วยเหลือนะคะให้เศรษฐกิจในชุมชนมีเงินหมุนเวียนนะคะ ด้านหลังนี่เลยนะคะ ด้านหลังพี่หน่งนี่เลยนะคะ ร้านแรกเป็นร้านดอกไม้ ร้านที่สองเป็นร้านเอ่องานศิลปะนะคะ งาน paint นะคะ แล้วก็มีอาหารมีหลากหลายมากนะคะ มีเนื้อกวางด้วยนะคะ ขายเนื้อกวางสดด้วยนะคะ แล้วก็มีเค้ก มีสเต็กนะคะ มีกาแฟ มีขนมนะคะ มีขนมเค้ก มีมีทุกอย่างเลยนะคะ ก็ยาวไปจนถึงสุดด้านหลังนู่นเลยนะคะ ก็ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นว่าความเข้มแข็งของชุมชนและให้โอกาสนะคะ ชุมชนได้มีที่ขายของนะคะ เมื่อเขาผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตลาดนะคะ มีที่ให้เขาขายหรือเปล่าอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ผลิตออกมาได้ต้องขายได้ด้วยนะคะ ต้องทำเงินได้ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีที่ให้ขายหรือไปเก็บที่เขาราคาแพงเขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้นะคะ ชุมชนไม่สามารถอยู่ได้นะคะ ถ้าเราอยากจะช่วยชุมชนจริง ๆนะคะ หมู่บ้านนะคะ หรือประชาชนรากหญ้านะคะให้มีรายได้ก็ต้องทำแบบนี้นะคะ ต้องมีสถานที่ให้เขาว่าพี่หน่งจำได้นะคะ มีรัฐมนตรีอยู่ท่านหนึ่งนะคะ แต่ท่านก็เอ่อน่าจะหมดวาระไปนานแล้วนะคะรัฐมนตรีท่านนี้รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็เปิดโอกาสให้ชุมชนนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เอ่อที่เป็นรากหญ้าจริง ๆนะคะ มาขายผลิตภัณฑ์ฟรีนะคะ เปิดบูธให้ฟรีนะคะ พี่โหน่งเองก็เคยได้เอาผลิตภัณฑ์ที่เป็นงาน handcraft นะคะ เป็นงานดอกไม้มาจำมาจัดจำหน่ายโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ แล้วก็เป็นงานใหญ่มากด้วยนะคะ ที่เขาทำรายได้ได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลย ก็ที่เมืองทองธานีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่เห็นโครงการเหล่านี้ที่รัฐบาลสนับสนุนนะคะ แต่พี่หน่งเชื่อว่าถ้าเรายังมีโครงการแบบนี้ให้กับเกษตรกรนะคะ หรือว่าผู้ที่ผลิตพวกผลิตภัณฑ์นะคะ ชุมชนนะคะ มีที่ขายโดยที่ไม่ได้ไปเก็บเงินเขานะคะ เขาก็สามารถที่จะมามาเอ่อขายผลิตภัณฑ์มีรายได้ แล้วก็ช่วยเหลือชุมชนได้เช่นกัน แล้วก็ทำให้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน วันนี้พี่หน่งไปก่อนนะคะ Water on Thames นะคะ งานแฟร์นะคะของชุมชนเล็กๆนะคะ เพื่อให้เป็นไอเดียนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ Happy Saturday morning ค่ะ